บนโซเชียลแชร์คลิปแนะนำวิธีโบกมือลาท้องผูก แค่กดจุดตามที่แนะนำก็จะทำให้อุจจาระได้อย่างสะดวก หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมทตรวจสอบกับแพทย์แผนจีนครับ คลิปแนะนำวิธีกดจุดบอกลาท้องผูกที่เขาแชร์นี่จริงไหมครับ
ก็ต้องตอบว่าแค่มีส่วนจริง แต่มันไม่ได้เลอเลิศแบบที่เขาโฆษณาไว้ในคลิป คือในคลิปเนี่ยมันประเภทว่ากดปุ๊บถ่ายมันเกินไปเราต้องการการกระตุ้นที่พอเหมาะ ก็แค่ทำให้เกิดความรู้สึกอยากถ่าย
จุดที่ว่านี้คือจุดอะไรครับ
จุดหุ้ยอินเป็นจุดบนเส้นลมปราณพิเศษที่เรียกว่าเริ่นไหมจุดนี้มันเป็นการค้นพบที่ตรงกันระหว่างทางจีนกับทางโยคะ มันเพลินไปตรงกับจักระสำคัญจักระหนึ่งของทางโยคะที่เรียกว่าจักระมูลฐาน คือจุดนี้มันถือว่าเป็นจุดของพลังชีวิต การกดจุดนี้การที่ใช้จุดนี้อย่างถูกต้องเนี่ยบางทีมันก็ช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรง ช่วยกระตุ้นระบบสืบพันธุ์ระบบขับถ่าย ช่วยกระตุ้นความแข็งแรงของร่างกายภูมิต้านทานต่างๆ แล้วก็ใช้ช่วยชีวิตยามฉุกเฉินได้ด้วยในประวัติแพทย์จีนก็มีกล่าวถึงคนที่ประสบอุบัติเหตุบางอย่างจมน้ำอย่างเงี้ย
ซึ่งหากจะนำไปใช้แพทย์จีนก็แนะนำแบบนี้ครับ
ไม่อันตรายใช้ได้แต่ต้องบอกว่าจุดตรงนั้นมันมีความเซนซิทีฟมันมีความอ่อนไหวในระดับหนึ่ง การกดใช้แรงแต่พอสมควร ไม่ใช่ไปกดแรงๆเน้นน้ำหนักไม่เยอะๆอย่างนั้นไม่ได้ แรงๆค่อยๆนวด ผมใช้คำว่านวดดีกว่า แล้วบริเวณนั้นเป็นบริเวณที่แคบ เพราะฉะนั้นคุณเข้าไปได้แค่แค่สองนิ้วเนี่ยนิ้วชี้กับนิ้วกลางอาจจะประกบกันเอานิ้วกลางประกบนิ้วชี้หรือนิ้วชี้ประกบนิ้วกลางแล้วนวดบริเวณนั้นนวดคลึง การคลึงอย่างที่ผมเคยบอกมาหลายๆตอนแล้วจากเบาไปหาหนักพอรู้สึกตึงๆหน่วงๆอ่ะพอละจากหนักมาหาเบาทำงี้สักห้านาทีในต่อครั้งนะฮะก็น่าจะเพียงพออันนี้ผมไม่ได้หมายถึงว่าผลแค่การช่วยขับถ่ายนะครับแต่ที่บอกว่ามันช่วยกระตุ้นพลังชีวิตด้วยช่วยกระตุ้นพลังชีวิตความแข็งแรงของร่างกายถือว่าเป็นจุดจุดหนึ่งที่ใช้รักษาสุขภาพอนามัย
ซึ่งในทางการแพทย์แผนจีนยังมีวิธีอื่นด้วยครับ
แต่ว่าถ้าพูดถึงจะช่วยเรื่องการขับถ่ายจริงๆมันมีวิธีอื่นด้วยมันไม่ใช่มีวิธีนี้วิธีเดียวการกดจุดอื่นการนวดท้องนี่ผมผมให้ความสำคัญกับการนวดท้องมากกว่าการนวดท้องเนี่ยเราก็ใช้ศูนย์กลางก็คือ center คือสะดือของเราเอามือข้างที่เราถนัดเนี่ยวางทับนะมืออีกข้างนึงก็วางซ้อนลงไป นวดตามเข็มนาฬิกาวนเงี้ย นะฮะ ลงน้ำหนักพอสมควรนะครับแต่พอสมควรช่วงจังหวะเราหายใจเข้านะฮะเราก็ผ่อนน้ำหนักนิดนึงถ้าช่วงหายใจออกแล้วก็ลงน้ำหนักนิดนึงอย่างนั้นมันก็สัมพันธ์กัน อันนี้เป็นวิธีที่ดีทำประมาณสักห้านาทีสิบนาทีต่อวันทุกเช้าครับทุกเช้าตื่นขึ้นมาทำซะหน่อยแล้วก็ไป ทำกิจธุระอย่างที่ว่าในห้องน้ำก็ทำให้การขับถ่ายเนี่ยมีผลช่วยให้สะดวกขึ้น
แต่การจะแก้ปัญหาท้องผูกนั้นต้องดูแลในด้านอื่นด้วยนะครับ
จริงๆโรคท้องผูกส่วนหนึ่งมาจากพฤติกรรมของเราเองพฤติกรรมอะไรครับเราไม่กินกากใยอาหารเราไม่ได้กินพืชผักเราไม่ได้กินพวกไฟเบอร์มันก็ไม่มีกากให้ถ่ายมีหรือมีกากน้อยอีกอย่างนึงก็คือพฤติกรรมของการกั้นอุจจาระ ซึ่งทุกวันนี้เป็นกันเยอะครับเนื่องจากสภาวะของสังคมอะไรต่างๆนานาเนี่ยทำให้เราบางทีเอออย่าพึ่งเลยเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวไปถ่ายที่ทำงาน <laughs> อะไรประมาณนั้นก็ทำให้นานๆเข้าก็เกิดความสับสนวุ่นวายจริงๆแล้วระบบร่างกายของเรา automatic นะฮะถ้าจัดระบบดีๆในทุกอย่างมันสมดุลแต่ที่มันไม่สมดุลก็เพราะเราไปทำพฤติกรรมของเราเอง
ซึ่งแพทย์แผนจีนก็แนะนำเวลาในการขับถ่ายไว้ด้วยครับ
ทีนี้แต่ในทางแพทย์จีนเราเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของเวลาไหนเป็นเวลาที่อวัยวะนั้นเนี่ยมีชี่มีปราณมีการไหลเวียนของเลือดดีที่สุดมันก็มีเป็นยามๆนะฮะในทางแพทย์จีนเราเนี่ยแบ่งหนึ่งวันเป็นสิบสองยามช่วงเวลาตอนเช้าประมาณตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้าช่วงนี้เป็นช่วงที่พลังชีวิตของเราระบบไหลเวียนเลือดลมของเราเนี่ยไปหนาแน่นที่ลำไส้ใหญ่เพราะฉะนั้นตั้งแต่ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้าเป็นเวลาที่เหมาะกับการขับถ่าย เขาจัดระบบมึงจริงว่ามีระบบในตัวธรรมชาติมันมีระบบของมันเองเจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าพลังชีวิตของเราเนี่ยไปหนาแน่นที่กระเพาะอาหารเป็นช่วงเวลาที่ต้องทานอาหารเช้าถ้าเราทำตามกฎเกณฑ์ธรรมชาติเหล่านี้สมดุลของร่างกายก็จะดีแล้วเขาจะไม่เจ็บไม่ป่วย
ดังนั้นสรุปแล้ววิธีกดจุดบอกลาท้องผูกที่เขาแชร์นี่เป็นยังไงครับ
จุดนั้นมันช่วยได้จริงแต่ทีนี้ว่าไม่ใช่อย่างที่เขาบอกกดปั๊บถ่ายได้เลยอย่างนั้นมันก็เกินไปการที่คุณจะมีระบบขับถ่ายที่ปกติเนี่ยอย่างที่บอกเวลาแน่นอนให้มีวินัยในการขับถ่ายแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องไม่ลืมว่าไอ้ตัวที่ถ่ายคือกากอาหารถ้าทานอาหารที่เส้นใยน้อยคุณไม่ทานผักเส้นใยมันน้อยไฟเบอร์มันน้อยมันจะเอาอะไรมาถ่ายแชร์ต่อได้ครับ
การดูแลร่างกายอย่างเหมาะสมอย่างรอบด้านจะช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพที่อาจจะตามมานะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม